ครับ โอเค วันนี้เราจะมาเก็บผัก สะเดาขาย วันที่ 3 ธันวา 2563 สะเดาก็ออกดอกแล้วครับ วันนี้ทำการเก็บขาย เดี๋ยวปีนก่อน 200 วันนี้ได้นะ 200
ถามแม่ค้าเพิ่นเบิ่งแล้วนะครับ ในนี่นะครับ ในนี้นี่ ในตะกร้านี่นะครับ ได้ประมาณ
200 บาท
200 บาทนะครับ 200 บาท
ถามพ่อค้าเขา
ได้เลย พ่อค้าเพิ่นก็พุ่นนะครับ
ที่ลงให้เบิ่ง
อย่าเฮ็ดว่า
นี่แม่
นี่ตะขอมันก็มีอยู่ฮะ ดึง ก็ซ้ำกันก็ขึ้นไปหักเมื่อกี้นี่แหละอันนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ เรียบร้อยนะครับตัวสูงเพิ่นก็เฮ็ดเอาแบบนี้นะครับ
พวงเลย
ลงแล้ว ได้แล้วครับมื้อนี้200ใกล้